โอ้
เราเราถึงยังวะเนี่ย
คือว่าเราจะถึงวะเนี่ย
ก็เจอทางตันแล้วเลย เหมือน
โอ้เนี่ยผมโดนแกล้งอ่ะ
บนใต้ต้นไม้แล้วเฮีย
เออ
แต่เขาเตรียมกัน
เสียงอยู่ทางขวาเสียงมีคนเดินอยู่ทางขวาเลยแม็กแม็กอยู่ไหน
แม็กเดินไปเดินไปเดินไป เฮ้ยโดนหนามโดนหนาม
โดนหนามอ่ะ ตรงไหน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 หนามตรงไหนหนาม
ใส่ขาสมาน
ตรงไหนหนามตรงไหนหนาม
ไปตรงไหน
อะไรแม็กอยู่ไหนกันเนี่ยยื่นมือยื่นมือใครข้างหน้าแม็กยื่นมือข้างหน้า
โอ้ยอยู่ก่อน
แกล้งมันด้วย
โอ้ยไปรอก่อน
โอเคไปไปจับจับยัง
จะดึงเสื้อก่อน โอ้ยหนามติด
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหนาม
เนี่ยเขาจับมือกูอยู่น่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ พิษลงมาเออ
ไอ้เหี้ยไปยังไง เหี้ยคนไหลที่ไหน เฮ้ยตรงนี้ทางขึ้นว่ะรู้สึกว่าทางขึ้น เฮ้ยระวังหนามระวังหนาม
น้ำอยู่ข้างหน้าพากูไปวนหนามไอ้เหี้ยเก็บที่หาย
ไอพี่พี่ใครอยู่ใครไอเมืองอยู่ไหมไอเมืองอยู่ไหม
อยู่ตรงนี้อยู่หน้ามึงเลย
นี่ครับวันนี้
เสือพ่อมึงเขาแกล้งไอ้
นี่ครับวันนี้มัน
มันอุ้งตีนหมาเลยเลยที่
ไอเมืองเดินไปดีๆเฮียกูจะตามไม่ทันแล้วเมืองอยู่ไหนข้างหน้ามีอะไรไหม
มานั่งรอเนี่ยมานั่งรอเนี่ย
นั่งนั่งเราอยู่
เอาเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเจ็บ
นั่งรอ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 
เฮ้ยเหี้ยดึงออกแล้วกู
ไปไปไป
เฮ้ยระวังหนามือ
ฟังตัดแขนมันบอกว่า
โอ้ยตรงนี้ระวังหนามนะครับตรงนี้ระวังหนาม อ่านี่ฮะระวังหนามนะฮะ
ยงสูง
ระวังหนามนะตรงนี้
ก้มก้มหัว
ระวังหนามระวังหนาม
ข้างหลัง
เฮ้ยข้างหลัง รออะไรอยู่ไป
ข้างหลังอย่าเสียงดังครับ
เดินไปเดินไป
เออไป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 
นะครับเป็นกวาง วางหลุม
เดินไป
ขวามือวาง
เดินไป
วางกิ่งไม้ ก้มตาม
คนตามคนตามระวังกิ่งไม้ครับ
ข้างหลัง
เดินไปครับเดินไป
ขวามือระวัง
ระวังน้ำ
ก้มตาม
เฮ้ยออสไม่ตัดน้ำวะ เด็กก็โดนอะ
เด็กโดนมาอีก ระวังระวัง
ระวังน้ำฝั่งซ้ายครับ
ระวังฝั่งขวามีหนามฝั่งขวามีหนาม
กิ่งไม้กิ่งไม้ครับ
เดินระวังครับเดินระวัง
ระวังครับระวัง
มีใครจับหลังเราอยู่ไหมเนี่ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง
เอาข้างหลังเดินไปเฮ้ย
ข้างหลัง
ไม่ทำแรงครับ
วาง อ่ะคราวนี้ ข้างหน้าต้องมุด ก้มหัว คราวนี้นะครับกวางน้อย ไม่มีสิ่งที่คอยช่วยแล้ว เราจะปล่อยมือนะครับแต่ว่าอย่าจับสุ่มสี่สุ่มห้าหนามเยอะนะครับ ให้กวางน้อยคิดเอาว่ากวางน้อยสมควรทำยังไง
ค่อยๆเดินนะครับ อย่ารีบอย่ารีบ
ฟังตามเสียงนะครับ แล้วผมตบสามครั้งให้ก้าวขาสูงสูง ตบหนึ่งครั้งให้ตามตามเสียงครับตามเสียงครับ
ตามเสียงครับ ตามเสียง
ตามเสียง
ผมหนึ่งครั้งให้หมอบนะครับยังไม่ตบ
ไปอ้วนไป
ระวังขวา หยุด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  เหนื่อยยังเราอะ กวางน้อยพูดได้ไม่ได้เป็นใบ้แค่ตาบอด ฮะ ไม่เท่าไหร่เหรอ เอาไปไปเดินเดินตรงไป
มาเดินครับระวังครับ
ตรงนี้มันมีหนามเหรอ เดินเดินลงไปเดินลงไป เดินเลยไปอ่า หยุดหยุดหยุด หมอบหมอบ ฝั่งซ้าย
อ่ะเดินรอเพื่อนด้วยครับ รอเพื่อนด้วย อ่ะมามา
เพื่อนไม่เกาะแล้วเมื่อกี้ให้ครูไปเกาะให้ เอาแล้วไอ้นี่เดินแซงเพื่อนมาไม่ดูทางเลยเกาะเกาะมันเกาะมัน เกาะเพื่อนหน่อย
เอาไปเดินดีๆครับ
ตามเสียงครับ อย่างนี้เนาะเตรียมน้องมาร้อยยี่สิบคนได้กลับ
ตามครับตามครับ
สี่โมง อย่าพูด
เร็วครับ
เวลาบอกให้พูดค่อยพูด
คนอื่นเขากินข้าวกันหมดแล้ว เร็ว
นับดีครบไหมหกคนอ่ะ ครบอยู่เนาะ ไปไป
เฮ้ยน้ำน้ำน้
น้ำเหรอ
อ่ะเดินดีๆเดินดีๆ
ตรงนี้ระวัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก้มหัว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 
อ่ะระวังครับระวัง
ไอ้พีทรีบๆตามมาดิเหี้ย
เฮ้ยรอแป๊บนึง
รีบเดินหน่อยครับ รีบเดินหน่อย
หัวแถวจับมือครูแล้วต่อไปเนี่ย กวางน้อยคนไหนคิดว่าได้รับบาดเจ็บบอกได้นะครับ เจ็บตรงไหนบอกได้
เดินมาครับเดินมา เร็วครับเร็ว
ระวังระวัง เจออะไรบอกเพื่อนด้วยดิ คนเรานะตาบอดอ่ะ ไม่เห็นอะไรหรอกต้องสัมผัสอย่างนี้เอา
เร็วครับ เพื่อนเขากินข้าวกันหมดแล้ว
เดี๋ยว ตามมาดิ ระวังหนามนะครับ เฮ้ยพีทก้มตามก้มตามพีท
ออดออด
เอา จุดเดิน
เดินมาครับเดินมา
หนามก้มหัวก้มหัว ระวังขายกขาสูงสูงตบมือสามครั้งยกขาสูงสูง ระวังขวามือมีหนามขวามือมีหนาม
เอาเร่งมือครับเร่งมือ
เราจะไปถึงที่พักเจอครอบครัวก่อนพบค่ำหรือไม่ กวางน้อยนะครับ
เร็วหน่อยครับเร็วหน่อย
ระวังอย่าให้เกิดเหตุการณ์
ตัวจีมาแล้วเหรอ กูอยู่ด้านหลัง
ก้ม ก้มก้มก้มครับก้ม ระวังยกขาสูงด้วย
อ่ารีบเดินมาครับรีบเดินมา
ไม่คิดกัน
สะบดอะไรสะบดอะไร รีบเดินครับ เป็นกวางตาบอดอะ ทำตัว แอบมองอะ หักมาหักมา
ให้มันเลี้ยวขวาหน่อยไหม
อ่าเร็วเร็วครับเร็ว อีกนิดเดียวครับ
อีกนิดเดียวครับตรงนี้เสร็จแล้วเปิดตาได้ครับผม เปิดตาครับ